อีหลาพากันลุกมาเบิ่งไฟหม้อข้าวในเด้อแม่ไปสวนจะข้าวก่อน มาเบิ่งมันเด้อมาเบิ่งมันเด้อมันสิไหม้หม้อ เอา ปาดจนว่าไปสวนกลับมาหม้อข้าวยังบ่ทันได้ส่ายอยู่ ไฟก็บ่มีบ่แม่นมันเป็นกระด้างเบิดละติสู เอา โอ้ยมาเป็นตาหน่ายเถอะเนาะเออ แม่มันนอนกินบ้านกินเมียงบ่ลูกแต่เฮียนนี่แม่เฮ้อ โพดพ่อแล้วบ่แม่นมันสิเพ่นละบ่นี่ โอ้ยโพดโพซะ เออ ยามก็คืนเป็นอีเหนยามก็เว้นมันเป็นนกเขาโพดโพซะ บ่คือบ้านคือเมียงเพิ่นซะเด้อ เด้อ อันใด มันก็บ่แล้วแม่ดอก เฮ็ดหยังมันก็บ่แล้วแม่ นอนมันก็บ่พากันจากลุก เสียมสัวเฮียนกันนะมันคือบ่ลุกแต่ก็ ตื่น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  โพดโพซะ ป๊าดมันใกล้สิห้าโมงแล้วแม่สู ยามกลางคืนมันก็บ่จักนอน ยามมื้อเช้ามันก็บ่จักตื่นมันสิทันบ้านทันเมียงเขาบ่แนวนี้เหรอ มันสิพากันไปกินแก่ผุ่นบ่ ลูกเทวดาเอ้ยจะเป็นมันโพดมันโพคักซะ